รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me
เมษาหน้าร้อนในปีนี้หลายคนคงเตรียมทริปดีๆไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจคลายความร้อนกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ และแน่นอนแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งในใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหนีไม่พ้นที่นี่ค่ะ เกาะเสม็ดสถานที่ยอดฮิตพิชิตความร้อนของเมืองระยองฮินั่นเอง ตามเรามาคลายร้อนพักผ่อนชิลๆที่เสม็ดกับโฟกัสไทยแลนด์สัปดาห์นี้ค่ะ
That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the streets in Thailand and the Bangkok, yeah.
รถคันนี้ช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันถึง 14.9 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยระบบแก๊สโซลีน Direct Injection คุ้มค่าทุกหยด สัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus ใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาท
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ โฟกัสไทยแลนด์ค่ะ ทริปนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวดับร้อนนอนทะเลเสม็ดกัน เนื่องจากมนต์เสน่ห์ที่ยังสุดแสนจะมัดใจของที่นี่ ซึ่งนอกจากจะมีชายหาดที่ยาวแล้วก็ขาวสะอาด น้ำทะเลเย็นใสน่าสัมผัสแล้ว ยังมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมสนุกทั้งยามกลางวันและค่ำคืนอีกด้วย ที่สำคัญการเดินทางมาที่เกาะเสม็ดแห่งนี้ก็ไม่ยากนักค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนักสำหรับการเดินทางมาสู่เกาะเสม็ดก็มาด้วยกันได้หลายเส้นทางค่ะ ทั้งรถโดยสารประจำทาง รถตู้ หรือว่าจะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว ให้เรามุ่งหน้ามาสู่อำเภอบ้านเพจังหวัดระยอง จากนั้นต่อเรือโดยสารจากท่าเรือบ้านเพ ซึ่งมีให้บริการทุกวันออกทุกๆชั่วโมง ค่าโดยสารระหว่างบ้านเพไปเกาะเสม็ดไปกลับเพียงแค่100 บาทต่อท่านเท่านั้น ใช้เวลาเดินเรือแค่ประมาณ 40 นาทีก็ถึงเกาะแล้วล่ะค่ะ
เราไปลงเล่นน้ำกันให้มันเป็นวันที่ควรแก่การจดจำ ไปหาเรือสักลำล่องไปไกลๆแค่เธอ
ถ้าพูดถึงเกาะเสม็ดนะครับก็ นักท่องเที่ยวก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับในความสวยงามของทะเลนะครับทะเลที่เกาะเสม็ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นทะเลที่น้ำที่ใสนะครับแล้วก็มีหาดทรายที่ขาวสะอาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่หาดทรายแก้ว นะครับเป็นหาดที่คือมีตำนานนะครับตำนานมานะครับเล่าขานกันมานะครับในเรื่องของความงดงาม ของหาดทรายแก้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่เดิมเลยเนี่ยทรายที่ชื่อว่าทรายแก้วเนี่ยจะเป็นทรายที่ละเอียดนะครับแล้วก็เม็ดสีขาวมากเวลาเดินเนี่ย เท้าเราเดินไปเดือนละก้าวเนี่ยจะดังจวบจวบคือด้วยความเม็ดของทรายเนี่ยที่ละเอียดนะครับนี่คือผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ที่คน หรือนักท่องเที่ยวที่มากันเนี่ยได้สัมผัส
เมื่อถึงเกาะเสม็ดเราก็สามารถใช้บริการรถสองแถวแท็กซี่โดยสารมาลงตามหาดต่างๆได้ทันทีค่ะเสม็ดในวันนี้นี่เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้นเลยนะคะเพราะว่ามีการพัฒนาปรับปรุงทางอย่างมากมายเลยและวันนี้รายการเลือกที่จะมาที่หาดทรายแก้วขอตามรอยวรรณคดีไทยชื่อดังเรื่องพระอภัยมณีของท่านสุนทรภู่ซึ่งได้เคยมีการเอ่ยถึงเกาะแก้วพิสดารสันนิษฐานกันว่าน่าจะหมายถึงบริเวณหาดทรายแก้วของเกาะเสม็ดแห่งนี้นั่นเองค่ะ หาดทรายแก้วมีความขาวทรายละเอียดเหมือนแป้งซึ่งทอดตัวยาวกว่า 1,700 เมตรนับว่าเป็นหาดที่ยาวที่สุดบนเกาะเสม็ดก็คงจะไม่ผิดนัก นอกจากนี้ท้องทะเลในบริเวณนี้ยังเป็นทรายปนปะการังปราศจากโขดหินเหมาะมากๆสำหรับการลงเล่นน้ำและการเล่นกีฬาทางน้ำทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขี่เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ทหรือพาราซูทที่หาดแห่งนี้ก็รวบรวมไว้อย่างครบครันเกือบตลอดความยาวของแนวชายหาดเต็มไปด้วยสีสันสดใสของโต๊ะผ้าใบและร่มกันแดดสลับกับภาพนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินั่งนอนพักผ่อนอาบแดดกันอยู่เต็มไปหมด และที่พักสุดชิคของเราในวันนี้ก็ตั้งอยู่ริมหาดทรายแก้วที่นี่ล่ะค่ะเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ท
ถ้าถามถึงเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทเนี่ยนะครับในส่วนตัวผมนะครับจุดเด่นของเราก็คือ หน้าหาดนะครับที่กว้างนะครับแล้วก็มี ความสวยงามของหาดอยู่แล้วนะครับกอบกับในส่วนของตัวของรีสอร์ทของเราเองนะครับที่ตั้งอยู่บนกลางชายหาดของหาดทรายแก้วเลยนะครับสไตล์ของการออกแบบของเรานะครับผมก็จะเป็นลักษณะของงานไม้กึ่งโมเดิร์นนะครับจะสังเกตว่าจะมีห้องพักเรือนไทยนะครับอาจจะเป็นลักษณะไทยประยุกต์นะครับบวกกับ สไตล์โมเดิร์นที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันอาจจะเป็นลักษณะทรงที่เป็น เหลี่ยมๆนะครับก็คือเป็นโมเดิร์นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็รับกับในส่วนของทะเลที่มี terrace ส่วนของ terrace ที่ยืดออกไปนะครับผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของเรา
น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะกับแหล่งท่องเที่ยวและที่พักใกล้กรุงเทพพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับห้องพักในแต่ละโซน ของที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทกันค่ะ
ด้วยระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ทำให้คุณเข้าจอดได้อย่างมั่นใจ ให้ทุกช่วงเวลาของคุณเป็นเรื่องง่าย สัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus ใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาท
ท่ามกลางธรรมชาติเมืองแปดริ้ว สวนอาหารรุ่งทิพย์ขอเชิญคุณมาลิ้มลองอาหารป่า อาหารซีฟู้ด เดินชมแปลงผักปลอดสารพิษ สดสะอาด เตรียมเก็บมาปรุงอาหารให้คุณได้ชิม พร้อมห้องคาราโอเกะ และบริการรับจัดเลี้ยง ที่สวนอาหารรุ่งทิพย์ จังหวัดฉะเชิงเทรา
ร้านคุณสาหร่ายบริการอาหารอร่อยสดสะอาด พร้อมจุดพักรถ และของฝากถูกใจ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยบริการที่รู้ใจนักเดินทาง ลงใต้ครั้งใดอย่าลืมแวะ ร้านคุณสาหร่ายนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โทรศัพท์ 077 547 223 5
เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทที่นี่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่เศษ ถูกจัดสรรพื้นที่แบ่งเป็นโซนห้องพัก ร้านอาหารและบาร์ โดยบรรยากาศภายในออกแบบให้ร่มรื่นไปด้วยสวนสีเขียวและต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด โดยในส่วนของห้องพักแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกัน ซึ่งแตกต่างกันตามสไตล์ที่ออกแบบนั่นเองค่ะ
Room type เนี่ยแบ่งออกเป็นหลักๆ 3 room type นะครับใน room type แรกเนี่ยก็คือ room type ของในส่วนของเรือนไทยนะครับหรือเราเรียกว่า Thai House Cottage นะครับก็ส่วนนี้นะครับด้านซ้ายมือผมนะครับมีทั้งหมด 11 ห้องนะครับเป็นห้องพักสไตล์ตกแต่งแบบไทย decorate เลยนะครับก็คือเข้าไปจะรู้สึก taste ของไทยนะครับคุณจะได้สัมผัสถึงความเป็นไทยนะครับในห้องพักนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้ว ขายดีในลูกค้าสนใจมากในช่วงของ high season นะครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างชาตินะครับเพราะรู้สึกว่าเวลา มาจากต่างประเทศก็อยากได้ taste ของไทยนะครับแล้วก็ได้ feel ของบรรยากาศของทะเล ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น building นะครับ building ที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะเป็นห้อง Superior Garden View นะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องสไตล์ที่เป็นสตูดิโอนะครับก็คือเข้าไปเนี่ยเปิดมาก็จะเป็นเตียงนะครับอาจจะมีเตียงทั้งเตียง twin และเตียง double นะครับก็คือสามารถรองรับได้ใน 1 ห้องนี้คือ 2 ท่าน หรือใส่ extra bed ก็ได้นะครับก็สำหรับมา 3 ท่านนะฮะก็เป็นห้องที่เป็น ก็คือในส่วนของวิวสวนจะอยู่ด้านหลังนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น room type ที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่เสร็จเลยนะครับเป็น room type ใหม่มากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีดีไซน์นะครับเป็นแนวใหม่นิดนึงนะครับเป็น deluxe นะครับเป็นตึกสีน้ำตาลสีเทาด้านหลังผมนะครับก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ mention ไปถึงในเรื่องของ การใช้งานนะครับแล้วก็ ความเรียบง่ายนะครับคือดูดีแต่เรียบง่ายนะครับในสไตล์ modern
เป็นไงบ้างคะ ชมห้องพักในแต่ละโซนกันไปแล้ว เรียกได้ว่านอกจากวิวสวยเวอร์แล้วเนี่ยยังรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มเลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะมากันเป็นแบบครอบครัวหรือหมู่คณะ หรือมากันแบบส่วนตัว แล้วชอบความเป็นโมเดิร์นหรืออยากจะพักแบบสไตล์ส่วนตัวส่วนตัวในบ้านไทยประยุกต์ติดริมหาด คุณก็เลือกได้ตามใจชอบค่ะ และที่นี่ถึงจะดูกว้างขวาง แต่ต้องแอบกระซิบบอกค่ะว่าเขาบริการได้ประทับใจด้วยสไตล์ความอบอุ่นแบบเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ การมาพักผ่อนของที่นี่นั้น เน้นให้เราได้พักผ่อนแบบชาร์จแบตกันจริงๆ เริ่มอุ่นเครื่องในช่วงเช้าด้วยการมาเล่นน้ำทะเลกัน ต่อด้วยนอนเอกเขนกรับแสงแดดในช่วงกลางวัน นอกจากเราจะได้รีแลกซ์ชมวิวทะเลสวยๆแล้ว นักท่องเที่ยวบางส่วนที่หลงไหลในความสนุกสนานแบบเฮฮาปาร์ตี้หน้าหาดที่รีสอร์ทแห่งนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ เรียกว่าเป็นหาดที่ไม่เคยหลับเลยค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรม108ให้เลือกสรรเลยทีเดียวค่ะ
ครับในส่วนของโปรแกรมการท่องเที่ยวของที่เสม็ด2 วัน 1 คืนเนี่ยง่ายๆครับผมมองว่าถ้ามาทะเลเสม็ดเนี่ย เราต้องมาสัมผัสเรื่องของทะเลที่สวยงามอยู่แล้วผมแนะนำก็คือเช้ามาเราก็ตื่นมาจากที่พักนะครับมองหาโปรแกรมดำน้ำนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวรอบเกาะสักโปรแกรมหนึ่งนะครับจะเหมาะสมนะครับเพราะว่าบริเวณท้ายเกาะเนี่ยนะครับที่บริเวณด้านหลังของเกาะเนี่ยคือบริเวณอ่าวปะการังนะครับจะมีความสวยงามของปะการังอยู่นะครับก็ไปดำน้ำดูปะการังที่นั่นได้ผมแนะนำว่าสวยงามครับหรืออาจจะเป็นแพ็กเกจที่เป็นลักษณะ ไปเที่ยวดำน้ำที่เกาะกูดีครับที่เกาะกูดีหรือเกาะทะลุครับก็จะสวยเพราะว่าแต่เกาะทะลุเนี่ยห่างจากบริเวณของเกาะเสม็ดเนี่ยประมาณ นั่งเรือประมาณ15 นาทีนะครับก็นั่งเรือออกไปนิดนึงแต่ผมว่า ได้ความสัมผัสความงามของปะการังนะครับการดำน้ำที่สวยงามได้เห็นปะการังที่สวยงามมากกว่านี้นะครับผมแต่โดยรวมแล้วนะครับผมแนะนำก็คือทริปสั้นๆดำน้ำดูปะการังครับแล้วก็กลับมาที่นี่เพราะว่าตัวเกาะเสม็ดเองเนี่ยเป็นเกาะที่ไม่ใหญ่นะครับผมดังนั้นโปรแกรมที่แนะนำเนี่ยควรจะแนะนำในเรื่องของกิจกรรมทางน้ำมากกว่านะครับหรืออาจจะเป็นพวกเล่น banana boat นะครับหรือเป็น หลังจากนั้นอาจจะเป็นพาราชูทนะครับใครอยากจะสัมผัสแบบเป็นลักษณะเป็น extreme นิดนึงนะครับก็มีอยู่นะครับผม
สำหรับกิจกรรมยามเย็นของบรรดานักท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วก็จะมานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ค่ะ ค่ำหน่อยก็ Drink and Dance กันใต้แสงจันทร์ ให้เราได้นั่งฟินแล้วก็ชิลบนเบาะนั่งสีส้มสดที่ฟินาเล่บาร์โอ้ยคุณผู้ชมคะ มันหยดติ๋งจนลืมเวลานอนเลยล่ะค่ะ และพิเศษสำหรับทุกค่ำคืนวันศุกร์ที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทเขายังจัด Special Night แบบบาร์บีคิวซีฟู้ดยกอาหารทะเลสดๆ กุ้งตัวโตโตทั้งกุ้งม้าลายตัวใหญ่ ปลากระพงสดๆ ปูม้าเป็นๆ หอยแครงและหอยแมลงภู่ที่ปราศจากสารฟอร์มาลีน เสิร์ฟมาคู่กันกับสลัดบาร์ให้เรานั่งทานริมทะเล ใต้แสงเทียนเก๋ๆ เคล้าสายลมและเสียงคลื่น พร้อมชมการแสดงโชว์ควงไฟอันน่าตื่นเต้นอีกด้วยล่ะค่ะ ค่ำนี้ปิดฉากกันด้วยบรรยากาศดื่มด่ำยามค่ำคืนที่หน้าหาดทรายแก้วก่อนเข้านอน แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ
หากรถคันหน้าหยุดกระทันหัน ระบบเบรกจะทำงานทันที อย่าตกใจ เพราะนี่คือรถที่ปกป้องคุณ สัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus ใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาท
แพ็กเกจที่พักสุดคุ้มราคาประหยัด เที่ยวกระบี่แบบชิลๆที่ณัฐาวารีน้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปาแบบ 2 วัน 1 คืน และแบบ 3 วัน 2 คืน เริ่มต้นเพียง 2,200 บาทกับห้องพักสุดหรู แบบ superior สำหรับ 2 ท่าน พร้อมอาหารเช้าและมื้อค่ำเต็มอิ่มกับการอาบน้ำแร่ นอนแช่น้ำพุร้อนสไตล์ออนเซ็นเมืองไทย จองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ใช้สิทธิ์ได้ถึง 31 ตุลาคม 2557 สำรองจองห้องพักได้ที่ 02 325 4138 086 315 1683
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เช้านี้ที่เสม็ดมาเริ่มกันที่กิจกรรมเบาๆอย่างการเดินเล่นริมชายหาดที่ทอดยาวลงแช่น้ำทะเลรับแสงอ่อนๆจากนั้นมารับประทานอาหารเช้าเคล้าธรรมชาติรับลมทะเลฟังเสียงคลื่นกระทบหาดกันที่ห้องอาหารเดอะแกรนด์รีสอร์ทแบบบุฟเฟ่สไตล์นานาชาติค่ะพร้อมรับกาแฟถ้วยโปรดนั่งทอดสายตาชมวิวทะเลแบบพาโนรามาที่นี่ถือเป็นจุดเด่นของเสม็ดแกรนด์วิวเลยล่ะค่ะวิวสวยอาหารรสชาติอร่อยขึ้นชื่อ ส่วนมื้อเที่ยงและมื้อค่ำที่ห้องอาหารเดอะแกรนด์เรสตอรองนี้ก็เปลี่ยนเป็นเมนูแบบ à la carte ยกทะเลสดใหม่มาปรุงเป็นเมนูหลากหลาย ทั้งไทย จีน เมดิเตอร์เรเนียนให้เราเลือกทานตามใจชอบค่ะ
ครับในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมตอนนี้ ทางเราเองเนี่ยได้ทำโปรโมชั่นในส่วนของตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับถึง กันยาเลยนะครับปลายกันยาเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับถึง 30 กันยายนนะครับผมก็สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับจองห้องพักเนี่ยเรามอบส่วนลดให้ 15% นะครับพร้อมอาหารเช้านะครับผมนะฮะก็ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามี special พิเศษนะครับในเรื่องของอาหารการกินนะครับผมแนะนำนะครับผมในส่วนของเราด้านล่างเนี่ยด้านติดหาดเลยนะครับทุกๆเย็นของวันศุกร์เสาร์เนี่ยเราจะมีการ เขาเรียกว่าคืองานของการขายบาร์บีคิวนะครับจะได้รับประทานบาร์บีคิวนะครับร้อนๆนะครับรวมถึงอาหารทะเลนะครับย่างสดๆเลยไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาต่างๆนะครับตรงนี้ได้ความบรรยากาศของอาหารทะเลสดๆแล้วก็ได้นั่งทานริมหาดด้วยอันนี้ผมขอแนะนำเลยครับกับที่นี่ครับผมเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทนะครับเกาะเสม็ดเองเนี่ยเป็นเกาะที่ ค่อนข้างอย่างที่ผมเกริ่นไปที่ข้างต้นนะครับว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะที่มีเสน่ห์ในเรื่องของทะเลที่สวยงามนะครับแล้วก็ชายหาดที่ขาวสะอาดนะครับก็นักท่องเที่ยวที่เคยมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็อยากให้แนะนำกลับมาอีกนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยการที่คิดจะเลือกที่ไปเที่ยวทะเลสักที่เนี่ยผมคิดว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะที่ใกล้นะครับเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็แถมได้บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับไม่ว่าอยากจะไปเที่ยวกลางคืนที่ไหนนะครับหรือว่าเป็นตอนกลางวันกิจกรรมทางน้ำนะครับผมคิดว่าเกาะเสม็ดเองเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ไกลจาก กรุงเทพหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม อีกส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาครับลองสัมผัสดูนะครับกับที่เกาะเสม็ดดูครับ เพราะว่า ผมสังเกตครับนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยเวลามาเสม็ดแล้วอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะด้วยความที่ประทับใจในเรื่องของทะเลที่สวยงามนะครับกับยังไงแล้วนะครับก็คือถ้ามาคิดถึงเสม็ดก็อยากให้นึกถึงเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทด้วยนะครับผมครับ
พักผ่อนที่เสม็ดจนเต็มอิ่มแล้ว สายๆเก็บกระเป๋าเดินทางกลับ แต่อดไม่ได้ค่ะ ที่จะแวะชมความงดงามของโลกใต้ท้องทะเล แบบไม่ต้องลงไปดำน้ำกัน ที่นี่ค่ะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ซึ่งตั้งอยู่ริมอ่าวบ้านเพ เป็นสถานที่ศึกษา ทดลองและวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ทะเลและพันธุ์ไม้น้ำ อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำที่สวยงามและหายาก รวมทั้งให้ความรู้ด้านทรัพยากรสัตว์ทะเลและการประมงที่นี่แบ่งการจัดแสดงออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน คือส่วนจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำมีชีวิต พันธุ์ไม้น้ำของไทย และที่พิเศษกิ๊บเก๋ก็คือมีอุโมงค์ทางเดินใต้ทะเลจำลองให้เราได้สัมผัสกับสัตว์ทะเลอย่างใกล้ชิดอีกด้วย มีส่วนจัดแสดงนิทรรศการ และส่วนจัดแสดงพิพิธภัณฑ์เปลือกหอย
สบาย
เปิดให้เข้าชมทุกวันปิดเฉพาะวันจันทร์กับอังคารค่ะ
Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to North of Thailand. Go.
ก่อนกลับจากทะเลระยองพลาดไม่ได้ค่ะ กลิ่นของอาหารทะเลที่ชวนมาทำให้เราต้องมาแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันที่นี่ค่ะ
ไปแอว
ตลาดบ้านเพ ที่นี่เขาเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์อาหารจากทะเลแปรรูป แล้วก็อาหารทะเลสดๆแหล่งใหญ่ของจังหวัดระยอง ขอบอกค่ะ ราคาเขาถูกมากๆจริงๆ
มาเชยมาชม สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand.
คุณผู้ชมคะจะมัวนั่งทนร้อนนอนอยู่บ้านกันไปทำไม ลุกขึ้นมาหาเฮชวนเพื่อนหรือคนรู้ใจ มาใช้เวลาในวันหยุดและวันธรรมดา มาดื่มด่ำกับบรรยากาศชายทะเลกันที่เกาะเสม็ดกันดีกว่า แล้วคุณจะพบว่าเสม็ดวันนี้ ทะเลสวยน้ำใสอาหารสดสะอาดจริงๆ แล้วมาเจอกันนะจ๊ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวที่พักทั่วเมืองไทยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจแพ็กเกจดีๆ และที่พักที่เคยออกอากาศไปแล้ว สามารถเข้ามาดูและจองกันได้ในราคาพิเศษพิเศษ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ค่ะทางหน้าแฟนเพจ Facebook /focusthailand และอย่าลืมมากดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. We go to South of Thailand and เกาะช้างเกาะหมากเกาะกูด เมืองใต้ ตะลุงโนรา รองแองลีลาเพลินตานาชม อันดา